หรือผู้ชายต้องสร้างสเปิร์มอสุจิก็ไปเปลี่ยนเป็นฟรุกโตสที่อะไรก็ว่าไป เมื่อกี้หัวนมอ่ะไม่รู้นะอ่ะว่าไป
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
มาดูน้ำตาลตัวแรกกัน น้ำตาลตัวแรกที่เราจะเรียนกันก็คือน้ำตาลที่ชื่อว่ากลูโคส น้ำตาลกลูโคสเนี่ยนะเป็นน้ำตาลที่ให้พลังงานสำคัญที่สุดแล้ว เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับใช้พลังงานจากน้ำตาลกลูโคส เออเรากินข้าวเข้าไปย่อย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 จริงๆได้น้ำตาลหลายตัวนะได้ทั้งกลูโคสฟรุกโตสแกแลคโตสถูกไหมน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหลายตัวแต่ร่างกายเราจะเปลี่ยนน้ำตาลพวกนั้นก่อนดูดซึมนะก่อนดูดซึมจะถูกเปลี่ยนให้เป็นกลูโคส เปลี่ยนทำไมล่ะร่างกายเราดูดซึมจากกลูโคสครับก็เปลี่ยนฟรุกโตสเปลี่ยนกาแลคโตสให้กลายเป็นกลูโคสก่อนจากนั้นค่อยดูดกลูโคส แล้วสมมุติว่าร่างกายใครจะใช้อะไรล่ะเช่นในผู้หญิงต้องสร้างน้ำนมนึกออกปะน้ำนมมีน้ำตาลกาแลคโตสอ่ะค่อยไปเปลี่ยนเป็นกาแลคโตสที่หัวนม ไปประมาณนั้นประมาณนั้นไปเปลี่ยนที่ต่อมน้ำนมนึกออกปะหรือผู้ชายต้องสร้างสเปิร์มอสุจิก็ไปเปลี่ยนเป็นฟรุกโตสที่อะไรก็ว่าไป เมื่อกี้หัวนมอ่ะไม่รู้นะอ่ะว่าไป กลูโคสกลูโคสเนี่ยเป็นสารอาหารที่สามารถสลายให้พลังงานได้เร็ว เคยเห็นนักกีฬาว่าวิ่ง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 เขากินอะไร กินน้ำแดงกินกล้วยเคยเห็นไหมกินก็อืดอ้วก กินสารอาหารเสร็จเขาจะกินพวกกลูโคสหรือว่าคนที่ไม่สบายเห็นไหมไปให้น้ำเกลือจริงๆชื่อมันคือน้ำเกลือนะแต่ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยมันคือ น้ำเกลือเนี่ยนะน้ำเกลือที่เราให้เนี่ยเราเรียกว่าส่วนประกอบของมันคือ dextrose ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยที่เป็นตัวของน้ำตาลเนี่ยจะเป็น dextrose ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราให้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราให้น้ำตาลเข้าไปถ้าเราให้อาหารทางขอโทษครับให้สารน้ำใช้คำว่าให้สารน้ำถ้าเราให้สารน้ำผ่านทางหลอดเลือดแล้วแกให้ซูโครสเข้าไปเนี่ยร่างกายใช้ได้ไหมไม่ได้มันยังไม่ย่อยเลยก็ต้องให้ตัวอะไรเข้าไปครับกลูโคสร่างกายก็จะได้รับพลังงานอย่างรวดเร็วและกลูโคสอีกชื่อหนึ่งจำไว้เลยคือเด็กโทสนี่ ในทางการแพทย์ชอบใช้คำว่าเด็กโทสเห็นไหม สูตรก็อยู่นี่เลยเห็นไหมปกติเวลาเขียน O มันต้องแทรกแบบนี้นี่จะได้รู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่ C นะโอเคเป็นส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ใช่ถ้าเอากลูโคสหลายๆตัวมาต่อกันก็จะกลายไปเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ๆก็จะกลายไปเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ๆนี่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 ตัวอย่างเพียบเลยแป้ง อะไรไกลโคเจนเซลลูโลสบ้าบออะไรมาจากกลูโคสทั้งนั้นแล้วก็ต่อเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ๆโอเคไหม ต่อเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ๆนะครับแหล่งที่พบพบทั่วไปเลยพบภายในสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปพบหมดอะแต่ที่ข้อสอบชอบออกแน่แต่ที่ข้อสอบชอบออกหนึ่งอย่างนะ ข้อสอบชอบออกหนึ่งอย่างเนี่ยคือมันพบในผลไม้ตัวหนึ่งก็คือ grape ครับ grape แปลว่าองุ่นโอเคไหม grape แปลว่าองุ่นเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับน้ำตาลที่พบในองุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นน้ำตาล กลูโคสน้ำตาลในองุ่นส่วนใหญ่นะจะเป็นน้ำตาลกลูโคสครับผม โอเคนะ ตัวต่อมาคือฟรุกโตสฟรุกโตสคืออะไรฟรุกโตสคือสารน้ำตาลเหมือนกันแต่โมเลกุลโครงสร้างสูตรเหมือนนะสูตรเหมือนกลูโคสนะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก แต่โครงสร้างต่างแล้วเห็นไหม แล้วฟรุกโตสต่างที่สุดจำได้ป่ะที่พี่บอกไปฟรุกโตสเป็นน้ำตาลห้าเหลี่ยมแต่มีคาร์บอนหกอะตอมโอเคนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่ไงฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่พบครับเป็นแหล่งพลังงานให้กับเจ้าสเปิร์มเนี่ยสเปิร์มมันก็เปรียบเหมือนเซลล์อะเนาะมันก็ต้องได้รับพลังงานถูกไหมถ้าไม่มีพลังงานให้มันมันก็คงว่ายทะลุช่องคลอดพุ่งขึ้นไปใน ปีกมดลูกไม่ได้นึกออกปะมันต้องใช้อะไรครับต้องอาศัยพลังงานซึ่งพลังงานที่มันได้รับเนี่ยมันจะได้รับในรูปของฟรุกโตสฟรุกโตสจะถูกเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงาน ซึ่งฟรุกโตสในเซลล์อสุจิจะพบในสัตว์ชั้นสูงนะครับในพวกพืชเนี่ยเซลล์อสุจิของพืชเนี่ยนะพืชก็มีอสุจินะเว้ยมีตั้งสองตัวเนี่ยในพืชดอกนึกออกป้ามีการปฏิสนธิซ้อนฟรุกโตสยังคงเป็นน้ำตาลที่มีรสชาติหวานที่สุดด้วยจริงๆหวานกว่ากลูโคสเกือบเกือบสองเท่านะเพราะฉะนั้นถ้าอยากกินอะไรหวานๆก็ต้องกินฟรุกโตสลองไปดูเปลือกลูกอมดิเปลือกลูกอมต่างๆเนี่ยมักจะเขียนว่าใส่ฟรุกโตสลงไปถามว่าใส่ฟรุกโตสทำไมอ่ะก็ถ้าใส่กลูโคสไปตั้งเยอะมันก็ไม่หวานไงมันเปลืองก็ใส่ฟรุกโตสไปสิจะได้หวานหวานแหล่งที่พบก็ย้อนกลับไปเลยก็พบในเซลล์อสุจิไงพบในพวกน้ำผึ้งผลไม้ พวกฟรุกโตสเห็นไหมนี่คือฟรุกโตสตัวถัดไปคือ กาแลคโตสนี่กาแลคโตสก็เป็นน้ำตาล ซี หก เอช สิบสอง โอ หก เหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของวุ้นวุ้นคือการที่เราเอากาแลคโตสหลายๆตัวมาต่อกันเห็นไหมก็มักจะพบในน้ำนมนะเป็นองค์ประกอบของน้ำนมเหมือนกันตัวนี้ไม่เน้นนะครับแต่ตัวนี้จะมีคุณสมบัติคล้ายคลึงกับกลูโคสมากๆสาเหตุที่คล้ายกับกลูโคสมากๆก็เพราะว่า มัน นี่ไงโครงสร้างมันคล้ายกันเห็นไหมโครงสร้างมันค่อนข้างคล้ายกัน